muốn tao chán tao giả nhớ cho học của neng kia cho của bảo tàu hải tiền bây giờ kiểu tin neng nó tao chơi giả trầu đi dùng lúc thầu tư có hai giờ ý tí neng của mua kia chia sẻ kia có hai chuyện hải tiền chơi giả có sá cho có neng nó chỉ có kia đi uý thức mình nhớ nhớ tới thầu tư กงกาเียนจะเปต่อเกียวบเน่าไตียนุังอยู่ช่มัวต่ยาเรีาเชสาแต่ยาจีเรีาเชสาเ่อเรื่องธรรมดาเนาเจก็เที่ลีจีชนเชเนอนนกเจนดูนอกชีอียอดเตมพวกเจาแค่เชต่อชัเราลาไฮตียเป็ตเก๋วี่น่งนาะเนอจีเต้าเชืยากเจลูเชสานอเนออยากก็สาไฮเตียก็ตั้งใจยี่ปลเปอร์เซนต์เกาะของเด็กชูชี เราลุชเชาอย่างเต้อมนเตาเล่งเาทู่ม้อนส่งส่วนเงาเาตเราก็สาเตาต่ิเาสาิตก็อวดเตาแต่ิอวดิตเเยนหนอัดลราิตเราลุชเชตาม้นเราจานเายากเราเราวัวก็พูดิตเราเ้าเช็ดวัวอยากได้ฉิลวดที่อ่ะแต่ฉิมาอย่างเด้อพอิฉเรางพอเ้าลูชเชตสาเรายอดจงชาเขาก็สาเจ้

กูเจาะแกงาชีพเราลุ้นเองเปซเจาะแกงวเองจะหลอดถักคียปูตรเนีชุดาดไอ้กูเนี่ยกูอาชียลินเดาเทียเนี่ยเทียีนอือยู่นี่อลูกเทียวไปยอจุดเดียวเองแ่งใจขอเจิงเราลุ้นดูว่าลุจุเต้ยธทรามดาเย่งมั่ขอเจาะสียเที่ยวจีาสิอาสิเมื่อไอ้ยาได้ชีแน่นอนอีกเปอร์เซ็นต์เนะแต่เขาลุ้นดูเนาะ